รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีแบบนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอาชีพเกษตรกรนั้นก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศที่มีความไม่แน่นอนค่ะ รวมถึงต้นทุนด้านการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกด้านนะคะ ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้รายได้นั้นไม่เพียงพอกับรายจ่ายค่ะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ กระบวนการในการรวมกลุ่มกันค่ะ จึงถือเป็นนกลไกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มอำนาจในการต่อรอง เวลาติดต่อซื้อขายสินค้าต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยสร้างระบบการผลิตที่ดี แล้วก็มีคุณภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ด้วย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปติดตามดูตัวอย่างที่ว่านี้กันที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา อีกสักครู่เราจะติดตามกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะช่วงแรกของรายการไปพบกับช่วงของสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ ผักพื้นบ้านเป็นพันธุ์พืชพื้นเมืองที่นำมาบริโภคกันในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือนำมาปลูกไว้เพื่อความสะดวกในการเก็บมาบริโภคค่ะ ผักพื้นบ้านจึงเป็นแหล่งอาหารที่หาได้ง่ายในชนบท อีกทั้งยังมีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายด้วยค่ะ จากคุณค่าที่มีอยู่มากมายในผักพื้นบ้าน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆทำการรวบรวมพันธุ์ผักพื้นเมืองของประเทศไทย ทั้งชนิดที่ใช้บริโภคในชีวิตประจำวันทั่วไป และชนิดที่เป็นพืชสมุนไพรค่ะ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแพร่ กรมวิชาการเกษตร เป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่ได้สนองงานในพระราชดำริดังกล่าว ภายใต้ชื่อ โครงการรวบรวมพันธุ์ผักพื้นเมืองเพื่อใช้บริโภค และสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจัดทำเป็นแปลงรวบรวมผักพื้นเมืองชนิดต่างๆ เพื่อศึกษาข้อมูลภูมิศาสตร์ ลักษณะประจำพันธุ์ ตลอดจนใช้คัดเลือกเพื่อปรับปรุงพันธุ์สำหรับพืชที่มีศักยภาพในอนาคตค่ะ
ของเรานี่ได้รวบรวมพันธุ์ผักพื้นเมืองไว้2ไร่นะคะ รวบรวมได้ตอนนี้ได้170ชนิดค่ะ ก็ได้จัดแบ่งหมวดหมู่นะคะเป็น4กลุ่มนะคะก็คือไม้ยืนต้นไม้พุ่มไม้เลื้อยแล้วก็ไม้ล้มลุกนะคะ จากนั้นมาก็เราก็นำพืช ทั้งหลายได้มาปลูกดูแลแล้วก็เก็บตัวอย่างไปวิเคราะห์คุณค่าทางอาหารค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็ใช้ขยายพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจนำไปปลูกเป็นพืชผักพื้นเมืองที่บริโภคในชีวิตประจำวันนะคะ
ปัจจุบันศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแพร่มีเป้าหมายในการผลิตกล้าผักให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจจำนวน 3,000 ต้นต่อปีนะคะ การเก็บรวบรวมพันธุ์ผักพื้นบ้าน จึงนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์และขยายพันธุ์แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการบริโภคผักพื้นบ้าน ซึ่งมีอยู่มากมายหลายชนิด และทยอยออกผลผลิตให้บริโภคหมุนเวียนตลอดปีค่ะ นับเป็นการลดค่าใช้จ่ายประจำวันให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้หากผลผลิตชนิดใดมีมากเกินบริโภค ทางศูนย์ยังมีงานแปรรูปผลิตผลเกษตรให้กับผู้สนใจได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตผลทางการเกษตรด้วยค่ะ
กล้วยแผ่นนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ต้นทุนต่ำนะคะคือไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ ใช้ เกลือนิดหน่อยค่ะแล้วก็เราเอาไป ใช้ไม้หนีบนะคะทำเป็นแผ่นเราเอาไปอบลมร้อนหรือจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้จะได้ไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ จำหน่ายเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะกล้วยน้ำว้าก็ในพื้นที่ก็มีเยอะมากและราคาถูกมากเหมือนกัน
และนอกจากกล้วยแล้วนะคะ ก็ยังมีมะเขือเทศและมะขามป้อม ที่สามารถนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และยังคงคุณค่าทางอาหารไว้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งภารกิจทั้งการศึกษารวบรวมพันธุ์ผักพื้นบ้านและงานแปรรูปเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นี้ ล้วนเป็นไปเพื่อให้บริการทางวิชาการแก่สังคม และอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุกรรมของผักพื้นบ้าน ให้เป็นสมบัติคู่แผ่นดินไทย สมดังเจตนารมณ์ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระราชทานไว้ค่ะ
สมเด็จพระเทพท่านเล็งเห็นคุณค่าของผักพื้นเมือง ซึ่งเป็นพืชที่มีความสำคัญเรื่องคุณค่าทางโภชนาการค่ะ แต่ละชนิดนี่คุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างจะสูง แล้วก็บางชนิดจะสูญพันธุ์นะคะ ก็ต้องมีการรวบรวมไว้ในแปลงอนุรักษ์พันธุกรรม ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กเยาวชนคนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้อาหารเพื่อสุขภาพกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะผักพื้นบ้านของไทยเรานี่แหละค่ะมีคุณสมบัติหลายประการเลยค่ะทั้งการช่วยป้องกันแล้วก็รักษาโรคได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการศึกษากันอย่างจริงจังแล้วนะคะผักพื้นบ้านก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยของเราได้เป็นอย่างดีค่ะเอาละค่ะช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นานะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชุมชนแห่งหนึ่งค่ะซึ่งเขามีการรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยโดยมีกรมวิชาการเกษตรค่ะทำหน้าที่ในการสนับสนุนข้อมูลทางด้านวิชาการให้นะคะซึ่งมีชื่อเรียกว่าห้วยแถลงโมเดลค่ะเราไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนี้กันนะคะกับช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาไปพบกับน้องบับเบิ้ลกันเลยค่ะ ห้วยแถลงโมเดลเครือข่ายแห่งการเรียนรู้พัฒนาสู่ชุมชนเกษตรเข้มแข็งในอดีตเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ด้านการจัดการที่ถูกต้องค่ะเกษตรกรยังไม่ทราบถึงสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงทำให้คุณสุรชาติประสงค์สรรเกษตรกรอำเภอห้วยแถลงมีแนวคิดในการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ห้วยแถลงโมเดลเพื่อส่งเสริมและผลักดันการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพเพื่อการส่งออกทางกลุ่มได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบการเพาะปลูกตามระบบ GAP จนประสบความสำเร็จค่ะ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไป หน่วยงานและองค์กรต่างๆ เข้ามาเยี่ยมชมการดำเนินงานของกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ หรือเริ่มต้นดำเนินธุรกิจชุมชน รวมถึงแนะนำแนวทางด้านการตลาดส่งออก ที่มีความแน่นอนมั่นคง สามารถสร้างรายได้แก่ครอบครัวได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าผู้บริโภคในปัจจุบันให้ความสำคัญ และเลือกบริโภคสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและได้มาตรฐานค่ะ ซึ่งที่ห้วยแถลงโมเดลแห่งนี้นะคะ มีการใช้ระบบการจัดการคุณภาพ การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชหรือว่า GAP ค่ะ จนสามารถประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งในวันนี้โบจะมาพูดคุยกับคุณสุรชาติประสงค์สรรเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการใช้วิชาเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ GAP ประจำปี 2557 ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ห้วยแถลงโมเดลแห่งนี้ค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ห้วยแถลงโมเดลของเรานะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆ เริ่มต้นจาก การทำเกษตรแบบล้มลุกคลุกคลานนะครับปกติห้วยแถลงก็เป็น
อืม
ทำเกษตรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่แปลกกว่าที่อื่นนะครับ
คือเหมือนกับที่อื่นเลย
ครับ
อืม
คือทำเคมีแล้วก็ไปขายแล้วก็การขายเนี่ยก็ทางตลาดเขาจะเป็นคนตั้งราคาให้ก็เลยเปลี่ยนจากเคมีมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
อินทรีย์ไปซะเลยมันจะได้หมดปัญหาเรื่องเกษตรกรแบบแก้ปัญหาไม่ได้ของเราเนี่ย เกษตรกรตั้งราคาเอง
ค่ะ
คือราคาที่เกษตรกรพอใจก็เลยคิดว่าเราจะทำห้วยแถลงเนี่ยเป็นแบบอย่าง
แล้วทำไมเราถึงต้องยกระดับมาตรฐานผลผลิตของเราให้เป็น GAP ด้วยล่ะคะ
ถ้าปลูกแบบเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรแปลกแต่ถ้าเรายกระดับเกษตรกรขึ้นมาเป็น GAP แหละเป็นสินค้าปลอดภัย
อืม
ผู้กินก็ปลอดภัย
ค่ะ
ผู้ทำเองก็ปลอดภัยด้วย
อืม
ตลาดในอนาคตเนี่ยคือตลาด AEC ใช่ไหมอันนี้คือคู่แข่งเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
อืม
AEC ไม่ใช่มีประเทศเดียวมันมีหลายประเทศถ้าเราไม่ยกระดับของเกษตรกรขึ้นมาเราจะไม่มีอะไรที่จะไปสู้กับเขาไปขายกับเขาได้
อืม ชนิดพืชที่เลือกมาปลูกในพื้นที่เนี่ยค่ะ เราเลือกยังไงคะ
พริกเนาะเป็นหลักของกลุ่มห้วยแถลงโมเดลเนี่ยพริกเป็นหลัก
อืม
บริษัทเขาไม่ได้กำหนดว่าต้องเอายี่ห้อซุปเปอร์ฮอตอย่างเดียวนะไม่ใช่แต่เกษตรกรเป็นคนเลือก
อืม ค่ะ
ที่เป็นคนเลือกเนี่ยเพราะว่าซุปเปอร์ฮอตเนี่ยเขาให้ผลดกดูแลง่ายคือให้ผลผลิตคุ้มค่ากับเกษตรกรนะครับ
ในกลุ่มของเรามีวิธีการปลูกพืชยังไงบ้างคะ
วิธีการของการปลูกของกลุ่มของเรานะครับจะมีหลักสูตรให้ทุกคนปฏิบัติตามคือหนึ่งต้องทำปุ๋ยหมักด้วยตัวเองพอได้3
อืม ค่ะ
เดือนเราก็จะมาเตรียมแปลง มาเตรียมแปลงเราก็จะโรยบนร่องแล้วก็ ยกร่องให้สูงเพื่อว่าจะให้มันระบายอากาศหรือว่าในดินเนี่ยให้เหมาะสมคืออุณหภูมิให้มันควบคุมได้ดีและเหมาะสำหรับต้นพืชที่จะเจริญเติบโตนะครับพอเริ่มปลูกเราก็จะปล่อยน้ำตามสม่ำเสมอแล้วก็
ค่ะ อืม
พอได้สัก1 เดือนขึ้นไปกิ่งข้างล่างเนี่ยเราจะไม่เอาไว้ละเพราะว่ามันหนักเม็ดเนี่ยมันจะพาต้นฉีกหมดจงเฉพาะจะยอดจริงไว้มันจะแข็งแรง แล้วก็
อืม
ทนทานต่อโรคแล้วก็ให้ผลผลิตดก แล้วก็เก็บได้นาน
อืม
เราเอาคุณภาพเน้นคุณภาพเป็นหลัก
แล้วพอติดผลผลิตแล้วค่ะอย่างนี้เราดูแลเรื่องโรคแมลงยังไงบ้างคะ
ติดผลผลิตเรื่องโรคแมลง เริ่มจาก5 วันแรกเนี่ยต้องฉีดพ่นด้วยบูเวเรียอันดับแรกเพราะว่าระบบอินทรีย์เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าเมื่อระบาดมันจะหนัก
ค่ะ
การดูแลก็มันจะยากอย่างป้ายเหลืองเนี่ยเขาจะกำจัดแมลงทุกชนิดที่เขาหากินกลางคืนเพราะว่าเขาเห็นสีเหลืองเขาจะเหมือนดอกไม้ครับสีเหลืองก็จะเปรียบเสมือนดอกไม้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใครๆก็เห็นใครๆก็อยากชมใช่ไหมครับ
เหมือนมาล่อแมลง
ครับล่อแมลงเพราะตรงนั้นเราจะติดกาวไว้
ค่ะ
กาวดักแมลงพอติดกาวพอแมลงไปจับเขาก็จะติดกาว ทีนี้แมลงก็จะติดออกไม่ได้ แล้วก็ตาย
อื ม
แล้วก็อาจจะมี ตัวดำๆเป็นกากน้ำตาลเป็นกากน้ำตาลผสมน้ำธรรมดาเนี่ยส่วนต่อส่วน
ค่ะ ค่ะ
สามารถกำจัดพวกผีเสื้อกลางคืน
อืม
ผีเสื้อกลางคืนเขาได้กินกากน้ำตาลเขาจะมาหากินใช่ไหม
ค่ะ
พอเขามาหากินเขาได้กินน้ำตาลเขาก็บินเข้าที่เราทำเป็นประตูให้เขาเข้า พอบินเข้าไปแล้วเขาไปลงกินเพราะจริงกากน้ำตาลมันเหนียวมันจะตก
อ๋อ ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เขาจะติดตายเพราะฉะนั้น
อืม แล้วเปิ้ลเห็นตามร่องเลยค่ะจะมีผ้าพลาสติกคลุมไว้อันนี้มีประโยชน์ยังไงอะคะ
ผ้าคลุมพลาสติกข้างในเขาจะมีสายน้ำเป็นสายน้ำหยดเพื่อจะปล่อยน้ำเข้ามาที่ ต้นพริก
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่คลุมผ้าหนึ่งของเขาเนี่ยคุมการที่คลุมผ้ามันจะเป็นคลุมวัชพืช
อืม
เพราะว่าพริกพวกนี้เขาไม่ว่าพืชอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ให้เราไปถากหญ้าแต่ก่อนเราสมัยก่อนเราจะถากหญ้าใช่ไหม ทำให้รากพริกเนี่ยมันขาด
ค่ะ
พอรากพริกขาดเม็ดพริกก็จะหยิกก็จะงอแต่เราไม่ต้องไปทำตรงนั้นเราก็จะมาจัดการระบบวัชพืช
อืม
ได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คุมอุณหภูมิความชื้นโดยที่ประหยัดน้ำอีกได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้ในการคุมผ้าอันนี้คือประโยชน์ของเขา
ค่ะ พอพื้นที่ของเราเป็นโมเดลขึ้นมาเรามีการเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มของเรายังไงบ้างคะ
เริ่มแรกพอเขาเข้ามาเราก็ระบบ GP แล้วก็อบรมแทนเจ้าหน้าที่ไปเลย
ค่ะ
ระบบแทนเจ้าหน้าที่แล้วก็ ในกฎระเบียบเราก็จะชี้แจงให้เขาเข้าใจว่าใครจะทำได้หรือว่าไม่ได้
อืม
ใครที่สนใจอยากเปลี่ยนระบบของตัวเองอยากเปลี่ยน อยากเป็นเคมีมาทำอินทรีย์ ค่อยสมัคร
ค่ะ
ถ้าสมัครแล้วคือทางกลุ่มเนี่ยเขาเก็บค่า สมัครจะเป็น550 550นี่ก็จะบังคับให้สมาชิก วางหุ้น100 บาท100 บาทเนี่ยเมื่อลาออกเขาก็จะ
อืม
ให้คืนแต่ว่าไอ้400เขาจะบริหารในกลุ่มคือ จัดการอย่างเกียรติจากกิจกรรมอบรมเชิญเจ้าหน้าที่ออกมาอบรมให้
อืม
เราก็จะมีกับข้าวกับน้ำทุนเราไม่มีเราก็ใช้ทุนเฉพาะตัวนี้นะเป็นระดมทุน
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือกันแล้วก็
อืม
อบรมให้เป็นล็อตใน3 เดือนเนี่ยจะเปิดใหม่เราต้องเอาคนเหล่านี้ให้เข้าใจในการผลิต
อืม
ทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วก็ค่อยปล่อยออกไปแล้วก็รับสมัครล็อตใหม่แล้วก็ล็อตใหม่ไปเรื่อยๆถ้ามีอบรมก็กิจกรรมอบรมก็มีต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอเขาเข้ามาเราก็
ค่ะ อืม
อบรมให้แต่ว่าต้องเสียค่า มาบริการ
อืม
รายละ100 บาทนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ แล้วเรามีการควบคุมมาตรฐานผลผลิตของสมาชิกยังไงบ้างคะ
ทางเราจะจัดระบบของคณะกรรมการนะครับเราก็จะ ให้คณะกรรมการไปตรวจแปลงว่าเขาทำอะไรบ้างถูกวิธีไหมหลังจากจัดระบบเข้าไปดูแลแล้วก็จะมี
อืม
ควบคุมของคณะกรรมการเนี่ยเราจะช่วยกัน
ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบอยู่บ่อยๆอ่ะ
ผลผลิตที่ได้ในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะมีการดำเนินการทางด้านของการตลาดมีการวางแผนการผลิตเพื่อการตลาดยังไงบ้างคะ
เราทำสัญญากับบริษัท โดยตรงครับ
ค่ะ
ก็ ส่งเข้าบริษัทบริษัทเขาก็แพ็คออกไปต่างประเทศโดยใช้
อืม
number ของเราเป็นรหัส GP เป็นหลักก็ไปตรงไหนก็เขาก็สามารถทางปลายทางก็สามารถตรวจสอบมาถึงเกษตรกรได้
ค่ะ อืม
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรให้หันมาปลูกพืชในระบบ GAP ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่ปัญหา พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นจากวันนี้เหมือนเดิม มายังไม่สายไม่มีคำว่าสายกับเกษตรกรโดยที่เราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร ลูกจ้างก็เราเองนายจ้างก็เราเองคำสั่งอยู่กับเราเหนื่อยเราก็พัก หนักเราก็ผ่อนพักผ่อนไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นเจ้าเป็นนายกับของเราเอง แค่เปลี่ยนความคิดนะครับเกษตรกรชีวิตก็จะเปลี่ยน
คุณผู้ชมคะห้วยแถลงโมเดลถือเป็นเครือข่ายแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งเครือข่ายแห่งนี้นะคะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรที่ดีสำหรับพืชหรือ GAP เพื่อเป็นการพึ่งพาตนเองค่ะทั้งในด้านกระบวนการคิดการบริหารจัดการและการลงมือปฏิบัติเพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุรชาติประสงค์สรรเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาการใช้วิชาเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ GAP ประจำปี 2557 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของนักวิชาการเกษตรจากกรมวิชาการเกษตรถึงในเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้สู่พี่น้องเกษตรกรค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้โบโบก็อยู่กับคุณสุมิตราเภสัชชานักวิชาการเกษตรจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโนนสูงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางศูนย์วิจัยของเราได้มาให้คำแนะนำกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
พื้นที่ตรงนี้อำเภอห้วยแถลงเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสวพโนนสูงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยเกษตรกรมีการขอรับรองแหล่งผลิตแคนตาลูปมาก่อนนะคะ
อืม
แล้วเผอิญว่าเกษตรกรเนี่ยมีช่องทางทางการตลาดเข้ามา
ค่ะ
ก็คือได้โควต้าพริกมาจากบริษัทส่งออกนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือบริษัทเนี่ยต้องการพริกที่มีความปลอดภัย
ค่ะ
เกษตรกรก็เลยมาปรึกษาว่าอยากจะผลิตพริกอินทรีย์เพื่อที่จะส่งบริษัท
อืม
แต่ว่าเราก็ได้คุยกันว่าในข้อกำหนดของ
ค่ะ
พืชระบบอินทรีย์เนี่ย มีข้อจำกัดที่ต้องใช้ระยะเวลาอยู่หนึ่งข้อในเรื่องของแนวกันชนนะคะ
อืม
ที่จะต้องมีการ
ค่ะ
เตรียม
อืม
ก็เลยว่าถ้าเกษตรกรอยากผลิตพืช แบบ อินทรีย์ก็ให้ ผลิตได้แต่ว่าให้ขอการรับรองเป็นระบบ GAP ไปก่อน
ค่ะ หลักของระบบ GAP เนี่ยค่ะหลักๆมีอะไรบ้างคะ
ก็ตามข้อกำหนด 8 ข้อเลยนะคะ ทั่วๆไปก็มีเรื่องแหล่งน้ำพื้นที่ปลูกนะคะ
ค่ะ
การใช้สารเคมีนะคะ การจัดการผลผลิต การเก็บเกี่ยว แล้วก็การบันทึกข้อมูลเหล่านี้นะคะ ซึ่งเกษตรกรก็ สามารถปฏิบัติได้ แต่ว่าก็ต้องเตรียมเยอะอยู่ในเรื่องของการบันทึกข้อมูล
ค่ะ คือปัญหาหลักที่เราพบกับเกษตรก่รกลุ่มอื่นก็คือเรื่องของการบันทึกข้อมูล
ใช ใช่ใช่ แต่กลุ่มนี้จะได้ตรงที่ว่าเขาไม่มีการใช้สารเคมี ตรงนี้เราก็ตรวจค่อนข้างสบายใจ
ค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย ถ้าเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ค่ะ
อือฮึ
สนใจที่จะมาเรียนรู้ที่นี่จะได้รับองค์ความรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจทั่วไปที่จะมาเรียนรู้สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้ในเรื่องของกระบวนการผลิตในเรื่องของการไม่ใช้สารเคมีนะคะแล้วก็ระบบของกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของช่องทางการตลาด
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะ ให้หันมาปลูกพืชโดยใช้หลัก GAP อย่างเช่นกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะการผลิตพืชแบบ GAP นะคะทำได้ไม่ยากถ้าเกษตรกรมีความตั้งใจนะคะในทุกๆข้อ ถ้าเกิดมีข้อไหนที่ จะไม่สามารถทำได้ก็สามารถปรึกษากับนักวิชาการที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่านได้นะคะ8ข้อทำได้ไม่ยากค่ะ
ค่ะสำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจการปลูกพืชในระบบ GAP ค่ะ สามารถติดต่อไปได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรใกล้บ้านท่านนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จอย่างเช่นโมเดลที่นี่ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุมิตราเภสัชชานะคะ นักวิชาการเกษตรจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโนนสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละค่ะถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีเลยนะคะของการมุ่งมั่นพัฒนาระบบการเพาะปลูกตามมาตรฐาน GAP จนประสบผลสำเร็จค่ะทั้งในส่วนของตนเองรวมถึงสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะคะซึ่งห้วยแถลงโมเดลแห่งนี้ค่ะก็ยังเปิดโอกาสให้บุคคลที่สนใจนะคะทั้งประชาชนหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆค่ะสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมการดำเนินงานของทางกลุ่มได้นะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันค่ะรวมถึงคำแนะนำทางด้านการตลาดที่มีความมั่นคงและเข้มแข็งเพื่อที่จะสามารถสร้างรายได้กับครอบครัวอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะนานาสาระกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ พร้อมคุณค่าจากผักพื้นบ้านมาบอกเล่าให้ฟังกันค่ะ ผักพื้นบ้านไทยมีอยู่มากมายหลายชนิดนะคะ อีกทั้งยังมีหมุนเวียนให้ได้บริโภคกันตลอดปี แล้วก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามสภาพท้องถิ่นค่ะ ผักแต่ละชนิดจะมีกลิ่นและรสที่มีความเฉพาะทำให้อาหารแต่ละชนิดมีรสชาติแตกต่างกันออกไป จุดเด่นของผักพื้นบ้านนอกจากจะอยู่ที่กลิ่นและรสแล้ว ยังมีสรรพคุณรักษาอาการไม่สบายเล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งเป็นยารักษาโรคต่างๆได้ในตัวด้วยนะคะ คนไทยในสมัยก่อนจึงนำมาใช้กินเป็นอาหารแล้วก็เป็นยารักษาโรคค่ะ อย่างเช่น ดอกชมจันทร์เป็นพืชกินดอกที่มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก มีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส และวิตามินซี ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย กระถินก็เป็นพืชริมรั้วขึ้นง่าย ใบกระถินนั้นมีสารเบต้าแคโรทีนสูง ยอดอ่อนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ส่วนชะอมเป็นพืชยืนต้น ใบอ่อนมีสรรพคุณช่วยลดความร้อนในร่างกาย รากแก้ท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ มีวิตามินเอสูงด้วยนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เห็นประโยชน์ดีๆแบบนี้แล้วเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ เก็บรักษาพันธุ์ผักพื้นบ้านด้วยการปลูกบ้านละอย่างสองอย่าง และช่วยกันสอนให้ลูกหลานไทย กินผักพื้นบ้านไทยให้มากขึ้น อย่าให้ภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษตกทอดมาสูญหายไปนะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าห้วยแถลงโมเดล คือกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดใดเพื่อการส่งออก 1. พริก 2. มะเขือเทศ ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงที่นำเสนออยู่ในจังหวัดใดคำตอบก็คือจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี2ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ1เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้
คุณผู้ชมคะการทำการเกษตรให้ประสบผลสำเร็จในปัจจุบันนี้นะคะ เกษตรกรจะต้องรู้จักเลือกใช้ความรู้เพื่อนำมาพัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมค่ะ อย่างเช่นห้วยแถลงโมเดลนะคะ ที่มีกระบวนการของการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะคะ การรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในชุมชนค่ะ ก็จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของความสามารถทั้งด้านการผลิต ด้านเทคโนโลยีรวมถึงด้านการตลาดด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะก็จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ให้อยู่ดีมีสุขได้อย่างยั่งยืน บนผืนแผ่นดินของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจต่อไปนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง